สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผมก็ เดินทางมาถึงวันที่ 11 แล้ว วันนี้นะครับผมน่าจะพาทุกท่านเนี่ยมาอัปเดตนะครับผมในส่วนของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะครับซึ่งก็เดี๋ยวพามาดูในส่วนของเว็บไซต์นะครับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 265 เลยนะครับว่าณวันนี้วันที่ 11 นะครับผมกุมภาพันธ์แล้วเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับถ้าทุกท่านนะครับผมนะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับผมก็จะมี 2 ปุ่มเหมือนเดิมนะครับปุ่มแรกก็คือการลงทะเบียนนะครับอันนี้ปิดไปละ 31 ตุลาคม 265 นะครับแล้วก็ปุ่มที่ 2 แน่นอนครับปุ่มนี้นะครับที่ทุกท่านเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องมาทำการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนก็คือกดปุ่มตรงนี้นะครับในส่วนข้อความด้านล่างนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับระบุชัดเจนเนาะตั้งแต่ที่จะมีการประกาศนะครับปลายเดือนมกราคมนะครับก็มีระบุตรงนี้ขึ้นไว้เนื่องจากข้อมูลการตรวจสอบคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวงเล็บโครงการปี 265 ต้องมีการตรวจสอบจากหน่วยงานตรวจสอบหลายหน่วยงานเพื่อให้การตรวจสอบมีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ดังนั้นการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติโครงการนั้นคือด่านที่ 2 ปี 265 จะเลื่อนออกไปก่อนนะครับทั้งนี้จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยนะครับเราก็จะมีการประกาศให้ประชาชนทราบโดยเร็วต่อไปนะครับผมอันนี้ก็มีมานะตั้งแต่สิ้นเดือนมกราจนถึงวันนี้วันที่ 11 เนี่ยนะครับผมก็ยังปรากฏประมาณนี้นะครับหลายท่านก็ยังนึกสงสัยอยู่ว่า มีอะไรนะครับผมที่ติดขัดนะครับในเรื่องของการตรวจสอบทั้งที่นะ40 กว่าหน่วยงานเนี่ยมีข้อมูลนะครับผมนะสนับสนุนให้กับกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับทีนี้สิ่งที่อยากจะชวนให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับมาดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมในหน้าเว็บไซต์นี้นะครับผมนอกเหนือจากสถานะนะครับที่เกิดขึ้นในหน้าเว็บไซต์มันก็จะมีรายละเอียดพวกนี้นะครับผมนะจุดที่สำคัญก็จะมีข่าวสารนี่แหละครับจากโครงการนะครับตรงนี้นะครับผมนะขั้นตอนอะไรพวกนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเข้าไปดูรายละเอียดอยู่แล้วนะครับนะหรือในเรื่องของดาวน์โหลดเอกสารโครงการพวกนี้นะครับก็จะมี2ส่วนที่สำคัญและสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับก็คือข่าวสารจากโครงการนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอัปเดตนะก็จะปรากฏนะครับในส่วนของ2หัวข้อนี้นะครับเรามาเริ่มจากข่าวสารจากโครงการก่อนนะครับนะก็คลิกตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีการประกาศแต่ละช่วงนะครับที่มันเป็นไฮไลท์สำคัญหรือมีการเปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตข้อมูลข่าวสารของโครงการก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะระบุปีนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะระบุจำนวนฉบับนะครับว่านะฉบับที่เท่าไหร่ถ้าเราดูนะครับมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือนะครับแถลงข่าวกระทรวงการคลังฉบับที่ 23 ปี 2566เรามาดูกันครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามานะครับ ก็จะมาปรากฏนะครับในเรื่องของการแจ้งรายละเอียดความคืบหน้า ถ้าดูจากตัวนี้เนี่ยนะครับผมเขาระบุไว้คือวันที่ 31 มกราคมนะทุกท่านนะครับ ตรงนี้เลยที่กระทรวงการคลังเขาระบุไว้นะครับ ในหัวข้อหรือว่ารายละเอียดนะครับที่ปรากฏนะฮะนะก็คือว่าความคืบหน้าการประกาศนะครับ การพิจารณาคุณสมบัตินะการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 265 กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับขอเรียนว่าเนื่องจากข้อมูลการตรวจสอบคุณสมบัติ โครงการการลงทะเบียนนะครับเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวงเล็บโครงการนะครับปี 265 ต้องมีการตรวจสอบจากหน่วยตรวจสอบนะครับสิทธิ์หลายหน่วยงานนะฮะเพื่อให้เกิดการตรวจสอบที่มีความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติโครงการปี 265 จะเลื่อนออกไปก่อนนะครับ ทั้งนี้จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จ แล้วก็ประกาศให้ประชาชนทราบโดยเร็วต่อไปนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะครับผู้ลงทะเบียนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร และก็รายละเอียดโครงการนะครับได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมานะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับว่าข้อมูลข่าวสารนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะมันอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับอีกหนึ่งหัวข้อก็คือตรงนี้นะครับ ด้านในเรื่องของนะครับดาวน์โหลดเอกสารเนี่ยนะครับเวลาเราคลิกเข้าไปเนี่ยจริงๆนะฮะถ้าใครติดตามช่องเราเนี่ยก็จะรู้ว่ามันมีนะครับในส่วนของ PDF นะหรือเขาเรียกว่าข้อมูลตัวหนึ่งขึ้นมา นั่นคือการตรวจสอบด่านที่ 2 หรือว่าคุณสมบัติด่านที่ 2 ตรงเนี้ยนะแต่ว่ามันถูกอะไรครับถูกหายไปละนะครับผมอันนี้เดี๋ยวติดตามอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมในเรื่องของการอัปเดตเกี่ยวกับโครงการลงทะเบียนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 265 นะครับเดี๋ยวก็มาอัปเดตกันนะครับทีนี้เรามาเพิ่มเติมนิดนึงครับช่องทางของการตรวจสอบนอกจากเว็บไซต์นะที่เราแบ่งปันตะกี้นี้นะครับ2ช่องทางก็คือเข้ามาสู่เว็บไซต์นะครับในส่วนของตัวนี้อยู่แล้วสำหรับในเรื่องของหน้าเว็บไซต์เวลาเข้ามานะครับอัปเดตล่าสุดนะครับณวันที่ 11 กุมภาพันธ์ปี 266 ก็คือหน้าตาประมาณนี้นะครับในส่วนของการตรวจสอบด่านแรกด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์นะครับก็คลิกปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนก็คลิกตรงนี้นะเมื่อคลิกไปแล้วนะครับผมก็รอระบบโหลดนิดหนึ่งนะครับผมนะก็จะขึ้นปรากฏหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยใส่นะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนไปนะครับอันนี้ก็ให้ตรงนะตามบัตรประชาชนของท่านนะครับก็ใส่ให้ตรงนะครับใส่ให้ตรงนะครับเมื่อระบุนะครับเรียบร้อยก็จะมาตรงอะไรครับวันใช่ไหมอันนี้ก็คือเลือกปุ่มตรงนี้นะทุกท่านช้าๆนะครับท่านไหนที่ยังไม่มั่นใจหรือทำไม่เป็นเนี่ยนะครับผมก็เลือกตรงนี้นะครับพอเรากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีวันนะครับนะเราก็ดูว่าวันที่เราเกิดเนี่ยวันไหนอย่างไรแล้วก็ติ๊กเลือกไป นะครับนี่คือช่องของวันเกิดเดือนเช่นเดียวกันนะครับผมก็คลิกตรงนี้แหละนะครับผมนะมันก็จะมีเดือนต่างๆนะครับให้ท่านเลือกก็คือมกราจนถึงธันวานะดูว่าวันไหนไม่ทราบเดือนก็คลิกตรงนี้ได้นะครับคลิกตรงนี้ได้ก็ดูว่าบัตรประชาชนเรามีไหมนะครับด้านบนสุดนะไม่ทราบวันเกิดก็เป็นแบบนี้นะครับหรือปีนะครับผมก็จะมีปีให้ท่านเลือกเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็ล่าสุดก็นะครับผมให้กับพวกเราได้เช็คกันประมาณนี้นะครับเมื่อท่านใส่นะครับเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยตรวจสอบอีกทีนึงดูว่าวันตรงไหมเดือนตรงไหมปีตรงไหมนะครับถ้าครบถูกต้องทั้ง2ช่องนี้ก็กดอะไรครับตรวจสอบข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะไปปรากฏละนะครับท่านไหนที่นะครับขึ้นในเรื่องของด่านที่1การลงทะเบียนมันก็ยังเขียวอยู่แหละนะครับด่านที่2เนี่ยยังไม่ปรากฏเพราะว่ากระทรวงการคลังยังไม่ประกาศผลนะว่านะครับนะมีผลวันไหนอย่างไรอันนี้ก็รอกันต่อไปอยู่นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับรอต่อไปติดตามช่องเราไว้นะครับผมทางช่องเราเดี๋ยวจะเกาะติดนะครับในส่วนของความคืบหน้าตรงนี้ให้อย่างใกล้ชิดแน่นอนนะครับนี่คือเป็นในเรื่องของช่องทางที่1หรือรูปแบบที่จะตรวจสอบนะครับในเรื่องของสถานะที่เกิดขึ้นทั้ง3ด่านนะทีนี้นะครับในส่วนของนะครับรูปแบบของการตรวจสอบที่2นะครับหลายท่านก็นะครับอาจจะไม่สะดวกในการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปหน่วยงานรับลงทะเบียนนะครับผมนะทั้ง7หน่วยงานนี้ได้นะครับผมอันนี้ก็ใครที่สะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับเช่นในเรื่องของไปที่ธนาคารกรุงไทยนะครับธนาคารออมสินธนาคารธกส.นะครับสำนักงานคลังจังหวัดสำนักงานเขตกทมที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอแล้วก็สำนักงานเมืองพัทยาอย่างนี้เป็นต้นนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแบบไหนอย่างไรนะครับอันนี้ก็นะเป็นรูปแบบที่2ที่สามารถเข้าไปตรวจสอบหรือสอบถามความคืบหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็รูปแบบที่3นะครับผมอันนี้ก็สามารถที่จะโทรสอบถามนะครับหน่วยนะที่รับผิดชอบหรือว่าดูแลโดยตรงนะครับผมอันนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับถ้าอย่างตัวนี้ท่านก็สามารถที่จะโทรนะครับในเรื่องของ call center 02 109 2345 นะครับผมนะในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาราชการนั่นเองนะครับก็คือ 8:30 นถึง 17:30 น.นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพที่นำมาอัปเดตนะสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะให้กับท่านรับทราบนะครับถึงนะครับในเรื่องของเว็บไซต์นะครับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ว่าณวันที่ 11 นะครับกุมภาพันธ์ปี 266 นี้นะครับหน้าตาเว็บไซต์ปุ่มต่างๆมีความคืบหน้าหรืออัปเดตไปถึงไหนอย่างไรนะครับผมก็เป็นภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงติดตามกันให้ต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้น่าจะเป็นภาพประมาณนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ